จะให้พวกพี่ๆมาโชว์ฝีมือการทำอาหารให้เราทาน
เดี๋ยวปาร์ตี้ร้องเพลงกันแล้วเดี๋ยวน้องๆลงว่ายน้ำ
โอเค เฮ้ย
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา
เอาละหลังจากที่เมื่อเช้าบรรดาพี่โจแล้วก็น้องหลินยายไหม
อ่า
ได้พาศิลปิน
ฮะ
วงอภิรมย์ไปเที่ยวไปที่ไหนมาบ้าง
ใช่ ที่ตลาดหัวหินพันวาน
มึงก็ซ้ำอ่ะเมื่อกี้เทคแรกก็เล่นไปแล้วไง
กูจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะ
3,000 น้ำ
3,000นะ
3,000 นาม
เป็นไงบ้าง
ก็มีแบบร้านขายของที่ระลึกอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เลยแต่ร้านเขาเยอะมากเลยนะ
เยอะเลยใช่ไหม
ปิดซะเยอะเลย
โควิดเหรอโควิดเขาก็เลยปิดอะไรอย่างงี้
ใช่ แต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะติดของมาฝากผู้ชมด้วย
อะไร
นี่ไงจักรยาน ทุ่มทุนนะ
เดี๋ยว
กูทุ่มทุนมาเพื่อรายการเลยนะ
เอา
เติมลม เติมลมเนี่ยระหว่างทางเมื่อกี้
อ๋อลมมันอ่อน
ลมมันออก
ลมมันอ่อนเติม
ล้อหน้า
ไหนอันนี้โซ่หลุดอันนี้โซ่หลุดซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
อะ สรุปเหรอไอ้ไกด์จับแฮนด์หน้า
โอเคได้
บางกล้องอ่ะ
โอเค
แล้วก็มีเสื้อยืดตัว
เสื้อยืด
นี่ช่วยถือหน่อยนี่จะมีเสื้อยืดนะครับที่ซื้อมาเขียนว่า
นี่ หัวหิน
หัวหิน เดี๋ยวให้พี่ๆเนี่ยเซ็นข้างหลัง
อันนี้เราจะเอาให้กับคุณผู้ชม
แจกผู้โชคดีทั้งหมดเนี่ยนะครับ1 รางวัล2รางวัล3 รางวัล
ครับ อันนี้จะให้ศิลปินเซ็น
ตรงไหนวะ
นี่
บอกตรงนี้
ล้อ แล้วกัน ล้ออย่างนี้
Limited Edition
รุ่น limited
นะครับก็เอาไปปั่นก็ได้ออกกำลังกายตอนเย็นๆถูกต้องครับพูดถึงพี่ๆวงอภิรมย์ดีกว่า
โอเคเข้าเรื่องเข้าราวกันได้ละ ครับ ครับ
ในคราบของศิลปินเนี่ย
ใช่
ทุกคนเห็นมาเยอะและหลายเวทีแล้วทั้งใน
ฮะ
YouTube คลิปก็แบบกระจุยกระจายแล้วแต่วันนี้มาเยือนบ้านสุขใจของเรา
ครับ ครับ วันนี้จะให้มันเป็นนักว่ายน้ำ
ถูกต้อง ใช้ว่ายท่าผีเสื้อได้ไหม ยังบ้าเหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าบ้านของเราเนี่ยนะครับมันมีหลายๆฟังก์ชันแล้วก็ส่วนต่างๆที่เราต้องใช้ให้หมดเนี่ยเดี๋ยวจะไม่คุ้มก็คือ
ครับ
พื้นที่ใช้เสาอ่ะเอ้ยใช้สอย
ห้องครัว
ใช้เสา
ให้กูเต้นโคโยตี้อ่ะ
นึกถึงเสาอย่างเดียวเลย
พื้นที่ใช้สอยก็เยอะไงแล้วเราก็เลยแบบว่าจะให้พวกพี่ๆมาโชว์ฝีมือการทำอาหารให้เราทาน
ถามพี่เขาก่อนนะ ว่าเขาทำกันเป็นหรือเปล่าดูสภาพร่างแต่ละคนนี่
เออ ไม่เราเอ้ยเราอาจไม่แน่ไงเราจะมองคนที่แค่ภายนอกไม่ได้นะ
ปกติ นี่ปกติเขาถือแต่กีตาร์จับไม้กลองจับคีย์บอร์ดแต่วันนี้จะให้มาจับตะหลิว
เออ ไม่แล้วเราอยากรู้ด้วยว่าแบบปกติแล้วเวลาพี่ๆเขาไปแบบทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยว่าพี่ๆแบบทานอะไรกัน
ถามอย่างนี้ก่อนดีกว่า on tour
พวกพี่ๆซื้อกิน
ก็ใช่ไง
ก็ซื้อกินก็ใช่ไง
ใช่ไงใครจะไป
ใช่
เออใช่ก็ซื้อ
ทำ
เนอะ
กินไง
มันก็ต้องซื้ออยู่แล้ว
ใคร จะมาห่อมา
เออก็ต้องซื้อ
ถ้าห่อมาก็เป็นภาระอีก
เออ
ต้องซื้อกิน
ต้องซื้อกินเอาข้างหน้าใช่ไหมพี่
ใช่
ก็ต้องตอบว่าอย่างนั้น
ใช่ บางทีก็ต้องวัดดวง
ยังไง
แล้วแต่เจ้า
อ๋อ อร่อยหรือไม่อร่อย
ก็ต้องวัดดวงกันไป
อ๋อ
มื้อหนึ่งก็1,000 กว่าบาท
แพงนะ
แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมถ้าอย่างภาคเหนือ
ใช่ ถ้าภาคเหนือก็1,500
ถ้าอย่างหัวหิน
ประมาณ 3,000 แต่อันนี้กินยาว
อ๋อเหรอ ได้กินหมายถึงอาหารทะเล
บุฟเฟ่
โอ้
ช่วงก่อนเนี่ยเอาว่าอย่าว่าแต่วงการบันเทิงเลยนะ
ใช่
ทุกวงการเลย
ครับ
โควิดต้องอยู่บ้าน
ใช่
ต้องกักตัว
อ่า
เมนูกักตัวพี่ทำอะไรกินกันบ้าง
อ่า
ทำไม ไม่ต้องทำอะไร
ซื้อกิน
ซื้อกินใช่
ช่วงนั้นขายด้วย
จะมีตังค์ขนาดนั้นเหรอ
ช่วงนั้นขายด้วย น่าทำลายกลุ่มมาก
ทอดคงทอดไข่อะไร
ชอบไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า กะเพรานี่พี่เขามีกะเพรา
กะเพรา นอกเหนือจากนั้นนะพี่เวลาที่ไปคอนเสิร์ตช่วงก่อนๆนู้นอะไรเงี้ย
แบบมีแบบว่ามีเมนูแบบประจำวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
อะไรเงี้ยที่แบบ
ส่วนใหญ่ตามสถิติจะเป็นกะเพราหมูกรอบหมูกรอบกะเพราอะไรกะเพราอะ
แบบที่แบบเป็นหมูกรอบกับกะเพราอะไรอย่างเงี้ยอ๋อสั่งง่าย
ที่ง่ายๆอะ ที่แบบสั่งง่ายเลยสั่งแบบ
อันนี้คือไม่ได้ทำเองไม่ได้ซื้อกิน
มาซื้อกิน
ซื้อกินสิเหี้ย
อ๋อซื้อกินซื้อกิน
ๆซื้อกินไม่ได้ทำเอง
อ๋อ
เวลาทัวร์ไงแล้วก็ไม่มีเวลาไม่ค่อยอยากจะไปเฮ้ย
ครับ อ๋อ
เรื่องมาก
ร้านอะไรอร่อยวะอะไรเงี้
อ๋อ
อ่า
ยบางทีก็ข้างทางแล้วก็เฮ้ยเอาอะไรเอาไอ้นี่ลงไปก่อนก็หมูกรอบไข่เจียวหมูสับเอากูเอาด้วย
อ๋อ
ตามมาตามไป
คือง่ายๆง่ายๆอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่
อ่า
ง่ายๆง่ายๆ
ซึ่งก็ฟังจากที่พี่ๆเล่ามาทั้งหมดแล้วน่าจะทำกับข้าวอร่อยแน่ๆ
ครับ
อร่อยมาก
เลยนะ
นั่น
นะ
ซึ่งวันนี้
วันนี้ฮะ
เราเตรียมวัตถุดิบไว้ให้พวกพี่ครับ
ครับตะกี้ไปช้อปปิ้งมาให้แล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆทั้ง3คนเนี่ยเข้าครัวเลย
ครับ ใช่
นะครับไปทำเมนู
อะไรก็ได้
ให้ อันนี้ทำโชว์คุณผู้ชมด้วย
ใช่
จะได้เห็นว่าอภิรมย์นอกจากเล่นดนตรีร้องเพลงเพราะแล้วเนี่ย
ครับ ใช่
กับข้าวทำออกมาแล้วหน้าตาดี
อ่า
รสชาติเยี่ยม
ครับ
แล้วเดี๋ยวพวกน้องๆจะรอชิม
กดดันเนาะ
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวน้องๆจะ
อ่า
บอกไว้ก่อน
รอชิม
อ่า
บอกก่อนเลยนะว่าแบบหน้าตาดีพวกอร่อยมากเงี้ยเหมือนค้ำคอ
เอ้าจากที่พี่เล่ามาตะเกีย
เฮ้ยเก่งเก่งทำอร่อยมาก
ชอบกินกะเพราหมูกรอบ
ครับ
ชอบกินแบบอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยจะทำกับข้าวอร่อย
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าอะไรง่ายๆอ่ะมันทำให้อร่อยยากนะคะ
จริงเหรอวะ
ใช่
อ่า
อืม
อืม
แค่นี้แหละ
เนี่ยมึงก็ไปกดดัน มึงก็ไปกดดันก็เพิ่มเติมอีก
เอาว่าเดี๋ยวให้พวกพี่ๆไปทำเลยดีกว่า
ใช่
เดี๋ยววัตถุดิบเตรียมไว้ในครัวพี่ตามสบายเลยพี่
เดี๋ยวจะส่งน้องๆไปเป็นลูกมือ
เออ
ช่วยกันสองคนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเตรียมด้านนอกเดี๋ยวปาร์ตี้ร้องเพลงกัน
ได้ ได้ครับ
และที่สำคัญในวันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมฮะกับตอนนี้ชื่อว่า
ทำอาหารต่อไป
ผิงไฟ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยใช่ปะใช่ปะทีมงานแบบผิงไฟนะ
ใช่แล้วไง ใช่ผิงไฟถูกแล้ว
เออผิงไฟใช่ไหม
ใช่
แล้วมึงนึกทำไม
กูคัดกรองอยู่
อ๋อ
เออ
ไม่ก็แค่แบบอยากมีซีน ดึงซีนแค่นั้นแหละ
อ๋อคือดึง
จริงๆก็จำได้กันใช่ไหม
ไม่ได้ ตอนผิงไฟให้มันเข้ากับบรรยากาศ
ใช่
ปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำอีกแล้ว
ถูกต้อง
เมื่อ EP ที่แล้วก็สระว่ายน้ำ
ใช่
ปีนี้ก็สระ EP นี้ก็สระว่ายน้ำ
ใช่เอามาทะเลก็ต้องเที่ยวสระว่ายน้ำเที่ยวไป เที่ยวเป็นปะเนี่ยแล้วเดี๋ยวน้องๆลงว่ายน้ำ
โอเค เฮ้ย
บิกินี่บิกินี่
เฮ้ย เฮ้ยเออพี่ จริงอันนี้
ไม่ทำได้ไหมกับข้าว
กูไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ไปทำแล้วใช่ไหม
อ่ะไปเดี๋ยวพาพี่เข้าครัวแล้วเดี๋ยวสองสาวไปเป็นลูกมือให้กับพี่ๆเขา
เฮ้ยจริงเหรอ
ส่วนพี่กับพี่ไก่เดี๋ยวมึงกับกูเปลี่ยนบิกินี่ไง ไปลุกพี่เชิญครับ
ไม่มี
มันมี
แค่นี้แหละ
น้ำซุปย่างอย่างเดียวเลย
หมูทอดกระเทียม หมูทอด
เสน่ห์นะเวลา
แน่
อันนี้น่าจะใส่ได้แน่
มันน่าจะแบบ เอาหางไว้ปะ
เอาหัวไว้
ภาษาเสียง
ได้เนี่ย โอ้โห เอาเว้ย เฮ้ย เราปี นี่แหละครับผ่านไปชั่วโมงกว่าๆนะฮะการรังสรรค์เมนูนะครับที่เราเนี่ยไปจับจ่ายที่
ตลาด
วัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็ให้พี่ๆอภิรมย์เนี่ยคือประมาณ
ครับผม
80-90% นี่คือฝีมือของพี่ๆทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องขอบคุณน้องๆนะครับ
ครับ
ผมนี่มีส่วนนิดเดียวเองจริงๆเป็นฝีมือของน้องๆทั้งหมด
ยัง เดี๋ยวของพี่ต่ายเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะมาดูกันว่าเมนูแต่ละเมนูเป็นอะไรอันนี้เมนูอะไรครับพี่
กะเพรา
กะเพรา
พอดี
หมู
เห็นกะเพราอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวกะเพราเราไม่ได้ซื้อมาพี่มาจากไหนอะพี่
หลังบ้าน
นี่
มาพอดีไหม
พืชสวนครัวรั้วกินได้นี่คืออะไรครับพี่
ไม่รู้จะใส่อะไร เห็ดผัดน้ำมันหอย
เห็ดผัดน้ำมันหอย อันนี้
ได้แหละต้องกินได้
กุ้งผัดกระเทียม
กุ้งผัดกระเทียมอันนี้ฝีมือนี่สาวสวยของเราน้องหลินนะฮะไหนกระเทียม คงแหลกๆเลยนะคุณผู้ชม นะฮะมีนี่ไข่เจียวไม่ต้องอะไรอันนั้น อะไรนะ
ท้องปลา
แซลมอนทอด
ท้องปลาแซลมอนทอดแล้วก็มีน้ำจิ้มสามรสแล้วก็ยังมีของปิ้งย่างอยู่ตรงนู้นนะฮะแต่ว่าต้องรอสักพักหนึ่ง
ท้อง
ใช่ใช่
เรามาชิมกันแต่ละอย่างเลยดีกว่า
ครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยพี่
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวผมตักให้เดี๋ยวผมตักให้
อ้าวโอ้อย่ามาแย่งกันสิ Lady first lady first lady first
ตักให้ตักให้หน่อยเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะ
เดี๋ยวกูบนบานไหน
เอา
พี่โฟอันนี้ต้องทีมแล้วแหละ
เอาได้
มาไกด์มาอย่ามาเรากันเองมาพี่ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เฮ้ยเอาเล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 ยเราหยิบเลย ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
แน่นมากเลย
ลุยเลย
มาด้วยคุยด้วย
นี่ฮะขอลองก่อนเลยนะครับผัดกะเพราฝีมือพี่โฟก
ครับผม
เฮ้ย
อร่อยเหรอ
อร่อยมากครับ
เหมือนผัดกะเพรา
โอ้
เห็ดออรินจิเฮ้ยดีพี่ดีดีดี ไข่เจียวไข่เจียว
อร่อยไหมพี่เงียบไปนี่หมายความว่าไงพี่
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ลองดิ เบาได้เบาพี่
เฮ้ยไข่เจียวให้กินหน่อย อร่อยเฮ้ยดีดีเพราะว่าจริงอะมีเครื่องปรุงอยู่ไม่กี่อย่าง มีแค่ซอสพริกใช่ไหมไม่รู้มาทำไมซอสพริก แล้วตอนมีไข่เจียวแล้วก็ไม่เอามาวาง
เออ
ซอสพริกมีน้ำปลา มีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำปลามีขวดจะมีน้ำปลาเล็กกับน้ำปลาใหญ่
มีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำปลา
แล้วก็น้ำมันหอย
แต่เราก็สามารถรังสรรค์ออกมาได้เข้าท่าเข้าทางนะพี่นะเอางี้เดี๋ยวขออนุญาตทานกันก่อน
โอเค
นะครับเดี๋ยวทานเสร็จปุ๊บจะรบกวนอะไรพี่ๆอีกสักอย่างหนึ่งมาแล้วเนี่ยอยากฟังเพลง
ยูทูบไง
เดี๋ยวนั่งล้อมวงกันแล้วเปิด YouTube ฟัง
ได้บรรยากาศ
เชิญมาทำไม เดี๋ยวให้พี่ๆกินอิ่มนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมาร้องเพลงอะไรกันไปสักนิดหน่อยนะครับอ่ะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
สบายวันสบายวันฟรีสไตล์ไม่รู้ไม่ชี้ไม่แค่อะไรอะไรสักวัน สบายวันสบายวันแห่งสวรรค์เวลานี้ฉันขอใครเน็กทงเน็กไทยที่คอ
เป็นไงบ้างคะพี่หลินหลังจากที่เราได้ทานข้าวกันมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
อิ่มแปะค่ะ
ครับ
ฝีมือพวกพี่ๆวงอภิรมย์เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ฝีมือ
ทำด้วยกัน
ต้องบอกว่าเป็นฝีมือพวกเรา
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆมากที่อุตส่าห์ทำอาหารให้พวกเรากิน
ขอบคุณครับ ใช่
แล้วรสชาติเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวแปรสำคัญแต่มันอยู่เรื่องของการระหว่างทางที่
ใช่
ถูกต้องระหว่างที่เราประกอบอาหาร
อาหารเนี่ยจะเสร็จ
อ่
มากกว่า
ถูกต้องถูกต้องก็ถ้าว่างซื้อกินกันดีกว่า
า
ใน EP ก่อนๆได้ฟังไปแค่เพลงเดียวเอง
ครับ ใช่
มันยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มนะฮะแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับของพี่ๆอภิรมย์เนี่ยนะฮะคงอยากจะฟังอีกสักหลายๆเพลง
ใช่ อือฮึ
นะครับทานข้าวอิ่มแล้ว
อยู่แล้ว
นะฮะก็อยากจะฟังเพลงเพราะๆกันอีกสักสองเพลง
ครับ เอ้ยเมื่อเช้าผมได้ข่าวมาว่าตอนที่พวกคุณไปเดินที่ตลาดน้ำกัน
ว่า
เห็นบอกว่าพี่บอกว่าอยากได้อะไรนะพี่
แดนเซอร์
แดนเซอร์ใช่ไหมเห็นว่าเขายิงปืนแพ้พี่เหรอ
เออใช่ ลงโทษ
อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้อยู่ไง
ก็พี่โจกับ
ใช่ใช่ก็นี่ไงพี่โจกับพี่ไกด์ไง
พี่ไกไงเอาดิ
ไม่เกี่ยวสิ <laughs> ไม่ได้ยิงกับเขาไง
เรื่องของการเต้นนั้นเนี่ยผมคงจะต้องยกหน้าที่กับน้องสาวผม เพราะว่าน้องเนี่ยเคยลงคลาสเต้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เรียนมาแล้ว
เออ
เรามีของเราก็ต้องโชว์
ใช่
ซึ่งบอกแล้วนะครับว่าเพลงของพี่ๆอภิรมย์เนี่ยนะครับ
น่าจะดู
ครับ
มีหลายต่อหลายเพลงที่บอกว่าเป็นเพลงฮอตฮิตนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพสลับไปสลับมา
ครับ สลับกับอะไรครับ
ที่กินข้าวเมื่อกี้ไง นะ
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้เราเรียกว่าปาร์ตี้หรือว่าทานข้าว
ปาร์ตี้แล้ว
ปาร์ตี้แล้วเหรอคะ
ที่บ้านเรียกเลยโอ้มีกะเพราที่ไหนเรียกปาร์ตี้แล้ว ไข่เจียวกะเพราเนี่ยต้องปาร์ตี้แล้ว อ่ะวันนี้พี่อยากจะฟังสักเพลงหนึ่งของพี่อภิรมย์
พี่โจพูดเข้าศิลปินนิดนึง
ผู้ชมครับหลายต่อหลายปีนั้นวงดนตรีในเมืองไทยก็ได้ถือกำเนิดมาหลายปีและหลายวง นี่คืออีกหนึ่งวงดนตรีที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับนักฟังเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยได้สะพรึงและขนลุกกันมาแล้ว พี่ๆพวกนี้รวมตัวกันด้วยความตั้งใจมดกัดพี่ เขาทั้ง 3-4 คนรวมตัวกันด้วยความตั้งใจแล้วกลั่นเนื้อเพลงออกมาให้โดนใจเหล่าบรรดาแฟนเพลงผมคงจะไม่พูดถึงวงอื่นนอกจากวงนี้ศิลปินที่น่าชื่นชมอภิรมย์แบนด์ครับ
นี่ โอ้โหศิลปินที่น่าชื่นชม
และเพลง
เขาจะเล่นแล้ว
และเพลงที่วันนี้จะหยิบมาฝากนักฟังเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยนั้นเป็นเพลงที่ฟังแล้วจะมีความอบอุ่นฟังเพลงนี้แล้วอยากกินน้ำขิงผิงไฟครับ
โอ้ยต้องกดได้ด้วย
วน ดีจังหวะดีจังหวะ one two three
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา
ยัง
เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาหนาเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วนะ โอ้เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวันดาว ช่วยดูแลเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วนะ โอ้เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอคอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวันดาว ช่วยดูแลเธอ ที ช่วยดูแลไว้ที ดูแลเธอ ที ช่วยดูแลไว้ที นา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 
ยอดสุดยอด ยอดสุดยอดจริงๆ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นนะฮะ unplugged นะครับเป็นแบบอะคูสติกจริงๆนะครับแล้วก็ได้เสียงแทมเบอรินของพี่โฟกเข้ามา
ยังไม่ครับ
กลมกล่อมมากแล้วก็มีเสียงเมโลเดียน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาเรียกอะไรในอาคาเดียน
เมโลเดียน
เมโลเดียนใช่ไหมพี่ลองเป่าแบบเปล่าๆได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ตอนนี้เป็นของคุณปู่เขา สืบทอดมา
เอาแล้วประวัติยาวแล้วตัวนี้กองไฟ8 เมตรเอง
เอาจริงดิเอาจริงเพิ่งซื้อ
เพิ่งซื้อวันนี้เลย
ยอดเลยนะ
โอ้สุดยอด
ที่จบไปครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเพลง
ผิงไฟ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงฮะ
สมัยเรียนมันจะมีภาพเด็กหอ แล้วก็โตขึ้นมาก็จะมีภาพเสาโรงงานไปทำงานเช่นเวลาเด็กหออยู่มหาลัยฝั่งแม่โทรมาหาลูกก็จะบอกสบายดีแม่ไม่ต้องห่วง บางทีก็กินมาม่าแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนแต่แม่บางทีก็ป่วยออดแอดก็จะตอบลูกว่าสบายดีเหมือนกันไม่ต้องห่วงก็คือพยายามไม่บอกว่าตัวเองอาจจะลำบากอยู่เพื่อให้
อีกคนหนึ่งสบายใจ
สบายใจ
ในเพลงมันอาจจะไม่ได้สบายจริง
แล้วก็ไปก่อไฟกันตอน
ๆนั่นแหละ
นี่คือเพิ่งจะรู้ความหมายจริงๆนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เพราะปกติก็ฟังกันเฉยๆ
ใช่
กับความหมายดีๆ
ใช่
อะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่ได้รู้ความหมายลึกซึ้งจริงๆของเพลง วันนี้ได้มารู้กันจริงๆฮะ
ครับผมวันนี้ฮะด้วยความกรุณาของพี่ๆครับ
ครับ
พี่ๆเขาใจดี
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเขาจะเล่นเพลงที่
เดี๋ยว ว่าแล้ว
ที่ไม่ใช่เพลงของตัวเองบ้าง
อ๋อ
พิเศษเฉพาะรายการหลงเมืองอีกเช่นกันเคยเล่นที่ไหนมาก่อนไหมเพลงนี้
เฮ้ย ผมไป
มีเล่นที่อื่นบ้าง
เร็วไปได้เร็ว
แต่ก็ไม่มีเมโลเดียนตัวนี้
ได้ตลอด
รอดไปรอดไป
เพลงนี้เป็นของใครนะพี่
ของพี่บอย
พี่บอย Imagine
เมื่อกี้ลองซ้อมเล่นๆไงแต่ว่าไม่รู้จำได้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรก็เอาแบบเล่นๆ
เดี๋ยวว่า ไม่ได้ฟังเมื่อกี้
เพลงนี้ครับเป็น
ยินดียินดี
อ๋อยินดี
original version ของพี่บอย Imagine นะครับก็ถือว่าเป็นกวีเพลงอีกคนหนึ่ง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไร ทำอะไรก็ไม่รู้
หาตัวจับได้ยาก
อยู่แถวแม่โจ้อยู่แถวแม่โจ้
ใช่เพราะเชิญก็ไม่ค่อยมา
จะมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ใช่ไหมล่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่สนิทสนมกับพี่วงอภิรมย์นะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงยินดีครับคุณผู้ชมครับ
ยินดีที่ได้พบคุณ กับวันคืนที่พันไป ทักทายและบอกลามาสักเท่าไหร่ ผ่านกาลเวลานานสักแค่ไหน ยินดีที่ได้พบเธอ ยินดีที่เราต้องจากยินดีที่ยังรักกันในวันที่ต้องห่างยินดีที่เข้าใจกันเสมอ ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ยังเสียใจ ยินดีกับความรักที่ยังไม่หายไปยินดีทั้งรอยยิ้มทั้งน้ำตา หันมองมาทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรักความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไรกี่ใบมันก็ไปไกลเท่านั้น ฉันยิ้มให้กับความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจ ฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไปโดยในใจยังคงมีกันเหมือนเคย ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ยังเสียใจเป็นเหตุผลที่ยืนยันว่าความรักยังไม่หายไปยังอยู่ในใจคนในใจเราในใจ ขอให้ความรักอยู่กับคุณเพราะว่ารักฉันจึงเสียใจ เพราะว่ารักฉันจึงยิ้มได้เพราะความรักมอบให้และเอาไปทุกๆอย่างขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรักอยู่กับคุณเพราะว่ารักจึงเสียใจ เพราะว่ารักฉันจึงยิ้มได้เพราะความรักมอบให้และเอาไปทุกๆอย่างขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรักอยู่กับคุณ เพราะความรักมอบให้และเอาไป ทุกอย่างขอให้ความรักอยู่ขอให้ความรักอยู่ขอให้ความรักอยู่กับ
ขนลุกอ่ะ
โอ้จบเลย
ได้ feel ไปอีกแบบนึง
ใช่
เพราะว่านี่ก็จะเป็นสไตล์ของพี่ต่ายอภิรมย์นะครับเสียงร้องนะฮะสไตล์การเล่นอะไรก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็นี่คือความพิเศษจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณพี่ๆอภิรมย์มากๆนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็เดี๋ยวเป็นธรรมเนียมของรายการเรานะครับ
มีธรรมเนียมด้วยเหรอไม่มีอะไรบอกก่อนเลย
เดี๋ยวมีนี่ มีคุณผู้ชมตั้งแต่เยาวชนเด็กๆน้องๆแล้วก็รวมถึงหลายๆคนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักดนตรีแบบนี้นะครับซึ่งพี่ๆก็รวมตัวกันมาปีนี้เข้าปีที่10แล้วนะครับเรียกได้ว่าเส้นทางการเดินทางเนี่ยไม่ใช่เรื่องสั้นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่แล้วมีความฝันอยากจะเป็นศิลปินแบบนี้พี่ต่ายครับช่วยบอกวิธีการรักษากีตาร์หน่อยครับ
อะไร
ดูแล
หักปั๊บ
ไม่สิ เส้นทาง
เผื่อใครที่ชมอยู่แล้วอยากจะเป็นเหมือนพี่ๆแนะนำน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
เอาไงดีจริงๆก็ถามตัวเองก่อนนะครับถ้าเราเจอคนพบตัวเองยิ่งไวยิ่งดี เป็นช่างตัดผมตอน5 ขวบแล้วแบบชอบมากๆก็มุ่งไปทางนั้นทางเดียว ใครคนพบว่าชอบดนตรีก็ ลองสืบค้นหาดูซิว่าเราชอบอะไรกันแน่ชอบดนตรีทางไหนอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วดนตรีมันเป็นสุนทรียะถึงคุณจะไปเป็นนักบัญชีนักบริหารแต่ขอให้มีดนตรีหรือว่าศิลปะไว้มันจะช่วยขัดเกลาจิตใจแต่ถ้ามุ่งไปในทางดนตรีก็มุ่งไปให้สุดจริงๆมันเกิดจากใจมันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่าถ้าเรารักอะไรสักอย่างมันจะไม่รู้สึกเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรารักจริงหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยไม่เหนื่อยจังวะทำไมไม่เหมือนคนอื่น ประมาณนี้ครับต้องหาตัวเองก่อน
ครับ เหมือนกับคุณไกด์เหมือนกัน
ทำไมฮะ
รักอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องมุ่งไปให้สุด
อะไรอ่ะ
เอ้าผมพูดอะไรผิดตรงไหน
รัก
ก็เอาคำจากพี่ต่ายมาถ่ายทอดให้มึงฟัง
ครับฟังอยู่
ถ้ามึงรักอะไรสักอย่างก็ไปให้สุด
นี่เล่นกูในรายการ
ก็พี่โจหมายถึงว่าอย่างพี่ไกด์เนี่ยรักการทำแบบรายการท่องเที่ยว
นี่คือไอ้ฟังกันเนี่ยมันก็พอเข้าใจแต่คนดูอ่ะมันไม่เข้าใจ
ไม่ก็นี่ไงก็ขยายให้
ไปให้สุดไปให้สุด ผมอยู่ข้างคุณอยู่แล้ว
ครับ
เราอะร้อนตัว
สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ๆฝากช่องทางการติดตามวงอภิรมย์รวมถึงผลงานใหม่ๆจะมีให้ฟังกันอีกเมื่อไหร่เห็นว่าเพลงที่เพิ่งปล่อยไปก็เพิ่งปล่อยไปใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ
เพิ่งปล่อยไป
ก็ปล่อยไป
ก็ปล่อยไป
ตอบแล้วไม่ใช่เหรอ
เพลงที่เพิ่งปล่อยออกมา
คนข้างใน
คนข้างใน
ร้องไงพี่โจ
คนข้างใน ใจของฉัน อยากบอกเธอ ระวัง คนข้างใน
ได้
เพลงเขาเสียหมดเลยเขาถอยเห็นบอกว่าพี่ๆเขาจะมีเร็วๆนี้จะมีไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะพี่
ก็ฝากไว้อีกงานหนึ่งก็ปลายพฤศจิก2 ครับที่ปลายไง
ครับ
ใช่
15 16ป่ะ
มกรา
15 16
15 16 พี่
15 16 มกรา
มกราคมปีหน้า
ครับ
ปีหน้า64
64 ก็งานนี้นอกจากจะมีพี่ๆอภิรมย์แล้วนะครับยังมีศิลปินแบบเยอะมากๆมีทั้งนางหงาคาราวาน
ครับ ใช่ ครับ
นะฮะมีอาจารย์ไข่มาริโอน่าไปพี่ต้าพี่ฟอร์ดพี่เตอร์ทีมีอีกโอ้เพียบเลยที่น้อง
ครับ ใช่ ครับ
นี่ confirm แล้วใช่ไหมเนี่ย
ศิลปิน
confirm แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ เห็นเขามาจำแล้วพี่ คอนเสิร์ตนี้ต้องเน้นย้ำว่าอยากให้คุณผู้ชมไปกันเหลือเกิน
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากมาก
ใช่
ค่ะ
จะมีสักกี่ครั้งที่คุณได้ฟังเพลงเพราะๆ
ไอตอนที่มันซีเรียสนี่แหละ ค่อยมั่นใจ
จะมีสักกี่ครั้งครับที่คุณได้ฟังเพลงเพราะๆเขากับบรรยากาศเย็นๆสายลมแสงแดดที่อ่อน
เนี่ย
ครับ
ๆพร้อมกับนกกระจอกเทศ ที่ปีนี้ผมบอกเลยนะครับว่าทางผู้จัดงานเนี่ยสั่งมาเพิ่มอีก 3,000 กว่าตัว
มาทำไมวะมันหมดแอฟริกาเลยนะ
อย่าให้ไปจริงๆอย่าให้ไปจริงๆอย่าให้ไปจริงๆอย่าให้ไป
เอาไปก่อนแล้วก็ตัด
ครับ
จริงแล้วก็เดี๋ยวไปฟังพี่ๆอภิรมย์เล่นกัน
ครับผม
นะครับอ้าว IG Facebook เพจ
ไม่มี
ไม่มี
เพิด
IG ไม่มี
IG ครับ
ไม่มีอะไรเลย
Facebook อยู่
เขียนจดหมายมาหาแล้วกันใครคิดถึง
มีเพ จเล่นเพจอภิรมย์ภาษาไทยเนาะ
ภาษาไทย
เพิ่งโดนแฮ็กไป
โอ้จริงป่ะพี่
เอา
แล้วก็ เพิ่งทำมาใหม่
เปิดใหม่
เปิด
อ๋อ
ครับผม
กันใหม่
ดีใจมาก
ครับก็
อืม
ก็เพิ่ง
สะกดยังไงพี่ถ้า
อภิรมย์ภาษาไทยเลยครับ
เพจใหม่ก็สะกดเหมือนเดิม
จะมีถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คืออภิรมย์ภาษาอังกฤษแล้วก็ Official YouTube ก็ไม่มีอะไร YouTube ก็ช่องอภิรมย์
ไม่ต้องไปดู
เออ
อ่า
ดูสิ
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ไม่ให้อะไรเลย
สุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว
อันนี้อย่าลืม
อ๋อ
ให้พี่ๆเซ็นให้กับคุณผู้ชม ทั้ง3ท่านเลย แล้วก็อภิรมย์ซะหน่อย
เซ็นกันสดๆตรงนี้เลยพี่
ก็
โอเค
โชว์ให้กล้องดูพี่ตาย
โชว์ได้
นี่แทบมองไม่เห็นกันเลยทีเดียว นะครับอ่ะใครที่อยากได้นะครับก็ติดตามกติกาในหน้าแฟนเพจนะครับหลงเมือง
ครับ
ค่ะ
Backpacker นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็อยากกดอะไรก็กดไป
กด
ครับเต็มที่เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่ๆขอบคุณมากๆที่มาร่วมทริปกับเรานะครับที่หัวหิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ฝากผู้ชมติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบการท่องเที่ยว
ครับ
ก็ฝากดูรายการเราด้วย
ใช่
แล้วก็จะมีศิลปิน
ครับ
มาเป็นแขกรับเชิญ
เอาง่ายๆก็คือเป็นรายการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนรายการท่องเที่ยว
เทปต่อๆไป ครับ
อ่า
มันก็ไม่ใช่รายการท่องเที่ยว
เอา
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับเป็นภาพบรรยากาศสนุกๆแบบนี้เดี๋ยวให้
ครับ
ค่ะ
พี่ๆเขาผิวปากโชว์กันส่งท้ายรายการ
ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณขอบคุณ
แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วย
ขอบคุณสถานที่พักสวยๆแบบนี้นะฮะกับบ้านสุขใจ
ครับผม ครับ
นะครับเป็นพูลวิลล่าราคาจับต้องได้แล้วอุปกรณ์ต่างๆครบครันท่านมาแต่ตัวกับเสื้อผ้า
ใช่ ก็คือมีครบครัน ครับ ครับ
นอกนั้นที่นี่มีหมด
ใช่
นะครับมีสระว่ายน้ำนะฮะและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเสื้อ
ครับ
เสื้อสวย
สวยๆแบบนี้นะฮะกับแบรนด์ประตูผี
สวยจาก ประตูผีครับ
นะครับตอนนี้มีอยู่2สาขาด้วยกันนะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตชั้น2นะครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย
ครับ ครับ เชียงรายครับ
นะครับ จะเงียบขึ้นเงียบ
โอเคสำหรับวันนี้เราทั้งหมดเนี่ยต้องขอลาไปด้วยกับภาพบรรยากาศทั้งหมดทั้งทริปที่เราที่ผ่านมา
ถูกต้อง
ๆค่ะ
ครับผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ซ่อนเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกปะโท คนข้างใน กว่าจะเปิดเผยให้ดูไม่ง่ายได้ พิสูจน์กับเวลา เก็บสิ่งไหนช่วยไปบอกกันบ้างงงเหลือเกิน อ่านดูท่าแท้ของคนไม่ง่ายเลย พิสูจน์กับเวลา